รู้ไหมว่ากบที่ใหญ่ที่สุดในโลกกำลังจะหายไปจากโลกนี้แล้ว กบโกไลแอท ยักษ์แห่งวงการกบที่มีน้ำหนักถึง 3.25 กิโลกรัม และยาวถึง 32 เซนติเมตร กำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ จินตนาการดูสิ กบตัวใหญ่เท่าแมวเลยนะ แต่น่าเศร้าที่มีประชากรของพวกมันลดลงถึง 50% ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา กบยักษ์พันธุ์นี้อาศัยอยู่แค่ในแคเมรูนและอิเควทอเรียลกินีในแอฟริกาเท่านั้น พวกมันเป็นสัตว์ขี้อายที่พยายามหลบหนีมนุษย์ แต่ก็หนีไม่พ้นกับดักของนายพราน น่าตกใจมากเมื่อรู้ว่าในฤดูกาลล่าสัตว์ กบโกไลแอทกว่า 20,000 ตัวถูกจับไปเป็นอาหาร หรือขายเป็นสัตว์เลี้ยงในราคาตัวละ 500 บาท ซึ่งถือว่าแพงมากสำหรับคนท้องถิ่น บางตัวถูกลักลอบส่งไปอเมริกาเพื่อแข่งขันกบกระโดด ที่น่าทึ่งคือกบยักษ์พันธุ์นี้อยู่บนโลกมานานกว่า 250 ล้านปีแล้ว พวกมันมีชีวิตอยู่ก่อนไดโนเสาร์ด้วยซ้ำ และรอดชีวิตมาได้จนถึงปัจจุบัน แต่ตอนนี้กบโกไลแอทถูกจัดอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ และต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ดีใจที่ในที่สุดรัฐบาลแคเมรูก็ได้สร้างเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าเมินกูบาเฮเพโตเพื่อปกป้องพวกมัน น่าเศร้าแค่ไหนถ้าสัตว์ที่อยู่มาก่อนไดโนเสาร์ต้องมาสูญพันธุ์ในยุคเราเพียงเพราะความโลภและการทำลายธรรมชาติของมนุษย์